สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการหลวงพ่อตอบปัญหา รายการดีๆที่ไขปัญหาชีวิตด้วยธรรมะ ดำเนินรายการโดยดิฉันสิปางบุญแต่ง โดยทางรายการได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโว มาเป็นผู้ไขปัญหาและวิเคราะห์เรื่องราวต่างๆ โดยใช้องค์ความรู้ทางพุทธศาสนามาเป็นหลักในการวิเคราะห์ค่ะ ท่านผู้ชมเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมหมอและพยาบาลที่ต้องเจอเจอเรื่องราวเกี่ยวกับการเกิดแก่เจ็บตายอยู่เป็นประจำนั้น ทำไมเรื่องราวเหล่านี้ถึงไม่สามารถทำให้หมอและพยาบาลทุกคนหันมาสนใจศึกษาในพระพุทธศาสนาได้ เป็นเรื่องที่น่าสนใจใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปเริ่มต้นคำถามแรกของเราในวันนี้จากแขกรับเชิญนะคะ นาวาเอกพิเศษแพทย์หญิงสุภัตราสิทธิราชา ค่ะ ขอเชิญติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ
กราบนมัสการหลวงพ่อเจ้าค่ะ ลูกมีข้อสงสัยอยากจะกราบเรียนถามพระเดชพระคุณหลวงพ่ออยู่สองข้อ คือว่าแพทย์กับพยาบาลเป็นวิชาชีพที่ใกล้ชิดกับการเกิดแก่เจ็บตาย แต่ทำไมจึงไม่มาสนใจพระพุทธศาสนาเท่าที่ควรนะคะ และจะมีวิธีชวนเชิญอย่างไร ที่จะให้ท่านเหล่านี้ได้เข้ามาศึกษาเรื่องความจริงของชีวิตอย่างไรดีเจ้าคะ
เจริญพร มีความผิดพลาดในวงการศึกษาอยู่ ไม่เฉพาะในประเทศไทยแต่เป็นกันอยู่ทั่วโลกเลย คือ เมื่อเวลา ตั้งแต่ชั้นอนุบาลเป็นต้นมา ครูบาอาจารย์ที่ให้การศึกษาก็ตาม รวมทั้งคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ที่บ้าน เรื่องที่พยายามจะให้เด็กรู้นะกลายเป็นเรื่องนอกตัวเด็ก ยิ่งเด็กรู้เรื่อง เกี่ยวกับเรื่องนอกตัวนะ เลยจนกระทั่งเรื่องนอกประเทศเรื่องนอกโลกนอกจักรวาลได้เท่าไหร่นะ รู้สึกว่านั่นแสดงถึงความฉลาดเฉลียวของเด็ก นี่คือสิ่งที่มันเป็นกันอยู่ขณะนี้ เมื่อเป็นอย่างนี้เข้ายิ่งเรียนเลยยิ่งไม่รู้จักตัวเอง ในขณะที่พระพุทธศาสนานะ มีหลักการเลยยิ่งเรียนยิ่งต้องรู้จักตัวเองตรงนี้อยากจะฝาก คุณโยมเอาไว้ด้วย ยิ่งเรียนยิ่งรู้จักตัวเองเป็นยังไง คือ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ ทรงสอนให้กับพวกเรา ที่เข้าวัด ถ้าไม่เข้าวัดก็ไม่รู้อีกล่ะ ได้สอนไว้เลยนะว่า ความเกิดนะเป็นทุกข์ ความแก่เป็นทุกข์ความเจ็บเป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ เอาละ ความแก่ความเจ็บความตายเป็นทุกข์นะ คนทางโลกพอมองออก แต่ว่าความเกิดเป็นทุกข์เนี่ย ต้องบอกว่าทั้งโลกนะมองไม่ออก ทำไมจึงว่าอย่างนั้น ก็ทันทีที่ เด็กคลอดออกมาเนี่ย ทั้งๆที่ตัวเด็กเนี่ยแกร้องว้ากออกมาจากท้องพ่อท้องจากท้องแม่แกเลยไม่ใช่ท้องพ่อ ว้ากออกมาเลยจากท้องแม่แก ร้องด้วยความเจ็บปวดสุดชีวิต นั่นแสดงว่าเด็ก เป็นทุกข์ แม่คุณแม่เองก็ร้องนะ แทบตายนะ แต่ว่าพอคุณพ่อเห็นลูกคลอดออกมาเท่านั้นนะคุณพ่อดีใจ คุณปู่คุณย่ารู้ว่าหลานออกมาแข็งแรงดีน้ำหนักเท่านั้นเท่านี้ดีอกดีใจกับการเกิดนั้น ความจริงการเกิดก็เป็นทุกข์ แต่เรามองกลับกัน เรามองแล้วก็เกิด ความคิดว่าความเกิดนี่แหละเป็นสุข เรามองผิดตั้งแต่วันแรกที่มนุษย์เกิดขึ้นมาในโลกแล้วจากนั้นผิดเรื่อยไป ทำไม แม้แต่การเจริญเติบโตของเด็กทางร่างกาย ความจริงน่ะพอเกิดปั๊บมันมันคือเริ่มแก่นะ แต่ว่าการแพทย์การพยาบาลมองว่าเด็กเริ่มเจริญเติบโต ความจริงคือการแก่ แล้วก็กำลังทำไมจึงว่าแก่ เพราะว่าอายุของคนมันจำกัด ผ่านไปวันนึงตั้งแต่วินาทีที่เกิดมันคือใกล้ความตายเข้าไปหนึ่งวันถูกไหมคุณโยม ในเมื่อเกิดไป อายุได้หนึ่งวันคือใกล้ความตายไปหนึ่งวันอายุหนึ่งเดือนก็คือใกล้ความตายเข้าไปอีกหนึ่งเดือน แต่ว่าเราก็ถูกสั่งสอนกันมาผิดๆว่า แต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีที่ผ่านไปโอ้โหมันความมันคือความเจริญเติบโตของคน แต่จริงๆนะมันกำลังเดินเข้าไปหาความแก่แล้วก็เดินเข้าไปหาความตาย ภาพตรงนี้ต้องชัดก่อน แต่ว่าเมื่อความจริงตรงนี้ถูก ถูกปิดบังอย่างไม่น่าเชื่อ อย่าว่าแต่เราถูกปิดบังเลย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา เมื่อครั้งยังเป็นเจ้าชายอยู่ เออก่อนจะออกบวชก็ถูกปิดบังเช่นเดียวกับเรา กว่าพระองค์ท่านจะเฉลียวใจได้ เมื่ออายุยี่สิบเก้า แล้วทรงออกบวช นี่พวกเรานะสติปัญญาไม่ถึงกับท่านไม่ถึงกับพระองค์ท่าน เพราะฉะนั้น เออเราก็เลยถูกหลอก แล้วก็ระบบการศึกษาทั้งโลกก็ช่วยกันหลอกอีกคือให้ไปสนใจสารพัดเรื่อง แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้สนใจคือ หนึ่ง ไม่พยายามจะสนใจรู้เรื่อง ความเป็นไปของชีวิตตัวเอง ไม่ค่อยจะสนใจว่าเออ ใจคนเราน่ะมีใจ ใจของเรารูปร่างหน้าตาเป็นยังไงมีคุณสมบัติยังไง ไม่ค่อยจะได้สนใจ ยิ่งไปกว่านั้นเออคนเราจะดีไม่ดีนะมันขึ้นอยู่ที่นิสัยนะ แทนที่จะมาให้ความสำคัญว่านิสัยของคนเกิดขึ้นมาได้ยังไง ทั้งนิสัยในฝ่ายดีและฝ่ายไม่ดี คุณพ่อคุณแม่คุณครู รวมกระทั่ง แม้แต่นักบวชทั้งในพุทธศาสนาและนักบวชศาสนาอื่นๆมองข้ามเรื่องสำคัญตรงนี้ไป เพราะฉะนั้นเมื่อท่านเหล่านี้เจริญเติบโตขึ้นมาแล้วมาจบการศึกษาไม่ว่าแพทย์ไม่ว่าพยาบาล อาจจะมองเรื่องโรคภัยไข้เจ็บถูก แต่มองผิดในเรื่องความแก่ความเจ็บความตายแค่ตั้งแต่เริ่มต้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นแม้มาเป็นแพทย์แล้ว ตัวเองก็เลยไม่ค่อยได้คิดถึงความตาย ไม่ได้คิดถึงความแก่แล้วไม่ได้คิดว่าเออตายแล้วจะไปไหน สิ่งเหล่านี้มันเป็นความผิดพลาดในการเรียนการสอนการอบรม ตั้งแต่พ่อแม่ ตั้งแต่โรงเรียนตั้งสถานตั้งแต่สถาบันการศึกษาในระดับอุดมศึกษาที่จะส่งคนออกมา ประกอบอาชีพในสังคม เราผิดกันอย่างนี้ ถามว่าแล้วจะทำไงให้มันถูก ก็มีทางเดียวนะ เออเริ่มตั้งแต่คุณแม่ก็แล้วกันนะกับคุณพ่อด้วย หันมาจับพระไตรปิฎกดูมั่งศึกษาธรรมะดูมั่ง ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนว่าอะไรมั่ง แล้วจากนั้นนะ คุณครูด้วยไปชวนคุณครูมามาหาหลวงพ่อก็ได้เดี๋ยวพระจะเทศให้ฟังเองอะไร ทั้งพ่อแม่ทั้งครูบาอาจารย์หัดเข้าวัดกันหน่อยนะ ไม่รู้จะไปหาพระองค์ไหนมาหาพระองค์นี้ก็ได้เดี๋ยวจะเทศให้ฟัง ว่ามันควรจะปรับการศึกษาของชาติและของโลกอย่างไร แล้วทั้งโลกจะได้รู้จักตัวเองกันตั้งแต่อ้อนแต่ออกกันนะเจริญพร
ในกรณีที่แพทย์รักษาคนไข้แต่เกิดผลข้างเคียงจากการรักษาทำให้คนไข้เสียชีวิตในกรณีเช่นนี้อยากกราบเรียนถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อว่าจะมีผลบาปต่อแพทย์ไหมเจ้าคะ
คุณโยม ตรงนี้ คงต้องแยกเป็นสองประเด็น เวลาแพทย์ตั้งใจรักษาคนไข้ ในกรณีที่หนึ่ง แพทย์เองนะ ความรู้ในยุคนั้นๆไปไม่ทันโรค ก็รักษากันไปงมกันไปแล้วนะ ตรงนี้ ก็ต้องบอกว่ามีรอดมั่งตายมั่ง ส่วนกรณีที่สองคือความรู้นะพอสู้กับโรคได้ทีเดียว แต่ประมาท แล้วไปทำเขาตาย ตรงนี้สองประเด็นนี้ไม่เหมือนกันคุณโยม ในกรณีแรก รู้อยู่ว่าวิชาของเราภูมิรู้ของเรานะมันไม่ทันกับโรคภัยไข้เจ็บ แล้วในวงการแพทย์ก็ยังไป ไม่ว่าใครก็ยังไปไม่ถึง เพราะฉะนั้นเราก็พยายามจนสุดฝีมือแล้วมันได้เท่านี้ แล้วก็ปรากฏว่า คนไข้คนไข้ก็มาตายในมือเรานี่แหละ ถามว่าตรงนี้จะมีบาปกับเราไหม หนึ่งดูตรงเจตนา เราก็มีเจตนาดีไม่ได้มีเจตนาร้ายเลย <coughs> เราไม่มีเจตนาร้ายต่อคนไข้ สองเราประมาทไหมแพทย์คนนี้ประมาทไหม ก็ยืนยันได้ว่าไม่ประมาทนะ ก็ทำสุดฝีมือแล้ว ไม่ได้ประมาทเลย สาม แล้ว เมื่อความรู้เรามันไม่ถึงนะเราไม่ได้ประมาทแต่ความรู้เราไม่ถึง ทำไมไม่ส่งให้คนอื่นเข้าไปเสียล่ะ ที่เขาถึงถึงนะ เออคนอื่นในย่านนั้นบ้านนั้นเมืองนั้นเขาก็ไม่ถึงเหมือนกัน ส่งไปกับคนอื่นคนอื่นเขาก็ไม่อยากจะรับด้วยแล้วมาถึงมือเรา เราก็รับแล้วก็ทำสุดฝีมือแล้ว แล้วปรากฏว่าคนไข้ก็ตายแล้ว ตายกับใครตายกับมือเราเลย ก็อย่าโกรธอย่าโทษกันเลย เพราะว่าความรู้ความสามารถมันมีเท่านี้จริงๆไม่ได้แกล้งใคร ไม่ได้ปิดโอกาสใคร ตรงนี้หลวงพ่อว่า คงจะไม่มีบาปกรรมอะไรกันหรอกนะ แล้วก็มั่นใจว่า คนไข้ เขาก็คงไม่ได้มาคิดจองเวรจองกรรมอะไรกันกับหมอด้วย ทั้งคู่ มีความบริสุทธิ์ใจด้วยกัน แพทย์ก็อยากให้หาย คนไข้ก็ไม่อยากตาย อยากจะให้หมอช่วยแต่หมอช่วย สุดฝีมือแล้วได้เท่านี้ก็ต้องยอมรับความจริงกันว่าเออคนไข้เอ้ย มันถึงคราวของคุณนะ แต่ว่าแต่ว่า ถ้าหมอรู้ตัวอยู่แล้วนะเราก็คงจะเอาไม่อยู่เนี่ย ถ้าหลวงพ่อเป็นหมอคนนั้นนะ ก็คงจะเตือนกับคนไข้นะ <laughs> นึกถึงบุญให้ดีนะโยมนะ หรืออยากจะทำบุญอะไรรีบทำทำซะนะ ยิ่งกว่านั้นเออ ต่อแต่นี้ไป นอกจากทำบุญใหม่เพิ่มขึ้นโดยการไหว้วานให้ใครเขาทำบุญทำทานให้เพราะว่าทรัพย์เป็นของเรานอนป่วยอยู่ ลุกขึ้นไปทำบุญทำทานไม่ได้แต่สั่งให้คนไปทำแทนได้สั่งไป ให้เขาไปทำให้เรา แล้วก็ที่แน่ๆเลย ถือโอกาสสอนคนไข้เลย เออ จำไว้ก็แล้วกันคุณข้อที่หนึ่ง คนเราแล้วตายแล้วไม่สูญ เขาจะได้ไม่ประมาทรู้ไว้เลยว่าตายไม่สูญชีวิตหลังความตายยังมีโลกหน้ายังมี ประการที่สอง แล้วโลกหน้าจะไปยังไงน่ะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงสอนไปชัด ว่า ถ้าใจใจขุ่นมัวละไปไม่ดีหรอก ถ้าใจผ่องใสละอ่ะสวรรค์พอได้ไปเชียว เพราะฉะนั้นพอรับคนไข้มาอยู่ในมือแล้วสอนให้ทำสมาธิไปด้วยใจจะได้ใสๆตายก็ไปดีเข้าทำนองที่ว่า เออ ถ้าไม่หนักหนาสาหัสนักมันก็หาย ถ้ามันหนักหนาสาหัสนักมันก็ต้องตายแต่ว่าตายก็ไปดี เมื่อคนไข้ถึงคราวตายแต่ตายแล้วไปดีอยู่ในมือเรา ไม่น่าเสียใจอะไร แต่ว่ากรณีที่สองสิ ความรู้ก็มีแต่หมอประมาทไม่ดูให้เรียบร้อย ปรากฏว่า คนไข้ตาย ตรงนี้บาปกรรมนะติดตัวกับคุณหมอแน่นอน เฮ้อ ถ้าชาตินี้กรรมตามไม่ทันชาติใดชาติหนึ่ง กรรมแห่งความประมาทที่ทำไว้กับคนไข้นี้ตามทันเข้า หมอเองก็จะต้องไปตายด้วย ความประมาทของ หมอข้างหน้าโน่นและชาติใดชาติหนึ่ง มันหนีกันไม่พ้นอย่างนี้ เมื่อรู้ตัวอย่างนี้แล้วว่าเออ ถ้าประมาทแล้วก็ แม้จะตั้งใจ หรือไม่ตั้งใจจะแกล้งหรือไม่แกล้งคนไข้ เพราะประมาทแล้ว บาปกรรมนั้น เกิดขึ้นกับหมอแน่ เพราะฉะนั้นคุณหมอทั้งหลายนะหลวงพ่อฝากเอาไว้ ดูแลคนไข้ให้ดีนะ ประมาทพลาดพลั้งนิดเดียวอย่าว่าจะไปทำเขาตายเลย ไปทำเขาตาบอดไปตัดขาเขา แล้วทำให้ เออ แทนที่จะมาต่อมาดามได้ปรากฏว่าเลยด้วนไปทั้งชาติ ชาติต่อไปก็คุณหมอไปเตรียมด้วนเองก็แล้วกันไปเตรียมตาบอดเองก็แล้วกัน นี่โดยแรงกรรม โดยที่คนไข้น่ะเขาไม่ได้ตามจองล้างจองผลาญนะ ก็ยังจะต้องไปเจออย่างนี้ ถ้าคนไข้เขาโกรธเขาพยาบาทตามจองล้างจองผลาญด้วยคุณหมอเอ้ยหนักนะฝากแค่นี้ละ
ค่ะ แล้ววันนี้เรามีปัญหาจากทางบ้านที่ส่งเข้ามาร่วมถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อของเรานะคะ คือคุณพ่อเพิ่งจะเสียชีวิตไปค่ะ และเป็นลูกชายคนโตที่ต้องดูแลคุณแม่และน้องสาว อยากจะขอความเมตตาจากหลวงพ่อชี้แนะหลักในการดำเนินชีวิตต่อไปด้วย เชิญติดตามรับชมกันเลยค่ะ
คำถามนี้ เจ้าตัวไม่ได้มา มีแต่จดหมายมา ก็ขอ ส่งเสียงไปกันแล้วกันนะ ในฐานะที่ เหลือกันเพียงสามชีวิต คือคุณแม่ คุณเอง แล้วก็น้องสาว น้องสาวก็ยังอยู่ในวัยเรียน คุณเองก็เพิ่งจบการศึกษาไม่นาน แต่เอาล่ะ วันนี้ ต้องทำหน้าที่ แทนคุณพ่อ ในบางเรื่องซะละ เพราะว่าเราต้องยอมรับความจริงกัน ถึงแม้บ้านเมืองไทยเราจะสุขสงบยังไงก็ตาม แต่ว่า มีหลายหลายเรื่องที่ว่า เอาในครอบครัวนี่แหละ ไม่มีใครมากวนเรา ก็มีหลายหลายเรื่องที่ว่า ต้องอาศัยฝ่ายชายนะ ดูแล เช่นเป็นต้นว่า ความปลอดภัยเกี่ยวกับเครื่องไม้เครื่องมือในบ้าน เช่นเกี่ยวกับไฟฟ้าเป็นต้น นี่ยกตัวอย่าง เกี่ยวกับการซ่อมบำรุงอุปกรณ์ต่างๆในบ้าน โดยเฉพาะเครื่องไม้เครื่องมือหนักหรือเรื่องน้ำเรื่องไฟในบ้านทำนองนี้ สิ่งเหล่านี้ วันนี้คุณพ่อไม่อยู่ คุณแม่ก็เคว้งคว้าง เราแม้ จะเพิ่งจบการศึกษาใหม่ๆ ยังไม่ได้ผจญโลกอะไรหนักหนาว่าที่จริงประสบการณ์ต่างๆ ก็เทียบคุณแม่ไม่ได้หรอก แต่ถึงอย่างนั้นก็ตาม คุณแม่ไม่ถนัดหรอก ถ้าจะให้ไปดูเรื่องไฟฟ้า เรื่องซ่อมหลังคา เรื่อง เอ่อซ่อมหน้าต่าง คุณต้องทำหน้าที่ตรงนี้ รับภาระแทนคุณพ่อให้ดี นี่เป็นเรื่องที่หนึ่งที่คุณจะต้องยืดอกขึ้นมาแล้ว สอง สำหรับน้อง คุณ น้องสาวก็วัยรุ่นขึ้นมาแล้ว เออ คุณเป็นพี่ชายคุณผ่านวัยรุ่นตรงนี้มาก่อน คุณรู้นะ จิตใจวัยรุ่น มันกระเจิงไปยังไงมั่ง วันนี้ เวลาน้องจิตใจกระเจิงขวัญกระเจิง เหลียวมาไม่เจอหน้าคุณพ่อ เจอแต่คุณแม่ บางเรื่อง เขาก็ไปปรึกษากับคุณแม่ได้ แต่บางเรื่องเรื่องวัยรุ่นด้วยกันนะนะ ปรึกษาคุณแม่บางทีคุณแม่อาจ เขาก็ไม่อยากจะปรึกษานักสู้กับพี่ชายไม่ได้ กรณีอย่างนี้ ตั้งหลักให้ดี ให้เป็นความอบอุ่นของน้องให้ได้ถ้าไม่อย่างนั้น เดี๋ยวน้องเตลิดเปิดเปิงไปไงวันนั้นคงได้เสียใจกันทั้งบ้าน ทีนี้ ยังไงก็ตาม ทำหน้าที่ เป็นหลักในเรื่องภายในบ้านนี่ในลักษณะที่ว่าครอบครัวไม่มีอะไรกระทบกระทั่งไม่มีอะไรเดือดร้อน แต่ถ้ากรณีที่น้อง มีปัญหา จะมีปัญหาในเรื่องอะไรก็ตาม พอมาถึงตรงนี้เนี่ยคุณต้องหนักแล้วนะ ทั้งหนักแน่น ทั้งหนักใจยังไงก็ตามที ในกรณีอย่างนี้หลวงพ่ออยากจะฝากเอาไว้ มีเรื่องอยู่สามเรื่องที่คุณต้องทำ เรื่องแรกก่อน หาทางเถอะ ทั้งคุณ คุณแม่ทั้งเราเองทั้งน้องหาทางหาโอกาส อย่างน้อย ในวันหนึ่งเนี่ย ควรได้มีเวลากินข้าวร่วมกันพร้อมหน้า มื้อหนึ่งก็อย่างดี จะมื้อไหนก็แล้วแต่ ถ้ามื้อหนึ่ง ในหนึ่งวัน ได้เจอหน้ากันอย่างนี้ มีอะไรก็พอถ่ายทอดสารทุกข์สุขดิบกันได้ ขอให้ปลอบขวัญปลอบกำลังใจกันได้หรือ พอจะสังเกตความ ความผิดปกติของน้องได้ ซึ่งตรงนี้จะช่วยให้ทั้งเราทั้งคุณแม่ คว้าตัวน้องสาวไว้ได้ไม่ให้ผิดพลาดอะไรไป เรื่องที่สอง ที่อยากจะฝากคุณเอาไว้อีกละคือ ทั้งคุณ ทั้งน้องทั้งคุณแม่ หาทางเถอะ เช้าขึ้นมาหากตักบาตรร่วมกัน เอาน้องเอาเราเอาแม่ผูกกระบุญไว้ก่อน สมมุติว่าน้องเขาก็ไม่ค่อยจะสนใจเรื่องบุญนักหรอก แต่เอาเถอะ หาทางหาข้ออ้างเช่น เออน้องตักบาตรกันนะ เราจะได้เอาบุญนี้ อุทิศกรวดน้ำให้กับคุณพ่อนี่เอาข้ออ้างอย่างนี้เลย เอาเอาคุณพ่อเป็นตัวตั้ง ว่าจะเอาบุญให้คุณพ่อ ตรงนี้ยังไงเสียน้องก็ยินดี แต่ถ้าบอกว่าเอาบุญเพื่อตัวเองบางทีแกนึกไม่ออกแกอาจจะไม่สนใจ แต่เพื่อคุณพ่อคำคำนี้ยังศักดิ์สิทธิ์อยู่ ก็จะทำให้ น้องเอาใจมาผูกอยู่กับบุญมั่ง ก็จะทำให้ความฟุ้งซ่านความไม่เหมาะสมต่างๆของน้องลดลงไปอีกระดับหนึ่ง อันนี้ต้องถือว่านี่เป็นมาตรการ ป้องกันก็แล้วกันนะไม่ใช่มาตรการแก้ไข และถ้าให้ดียิ่งไปกว่านั้น เออก่อนนอน ชวนแม่ชวนน้อง สวดมนต์หรือนั่งสมาธิอีกสักรอบหนึ่ง อย่างนี้ น้องก็ยิ่งใจสงบขึ้น นอกจากใจสงบแล้วการเรียนของน้องมีโอกาสดีขึ้นด้วยนะ มารยาทความนุ่มนวลต่างๆก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะ สิ่งเหล่านี้ อย่ามองข้าม เมื่อเราไม่มองข้ามมันก็กลายเป็นว่า สามชีวิตในครอบครัวเรานี้ ได้สร้างเกราะคุ้มกันให้แก่กันและกันเรียบร้อยแล้ว ความอบอุ่นได้เกิดแล้ว ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวได้เกิดแล้ว อย่างนี้พลังใจของ ไม่เฉพาะของน้องหรอกแม้แต่คุณเองนั่นแหละมันก็ดีขึ้น แล้วก็ประการสุดท้ายที่หลวงพ่ออยากจะฝากเอาไว้ ไม่ว่ามีเรื่อง อะไรเกิดขึ้นกับน้อง ในทางที่ไม่ดี อย่าดุน้องนะ พูดเพราะๆกับน้อง เพราะว่า กำลังใจแกก็แย่อยู่ละเพราะคุณพ่อไม่อยู่ แล้วแกเริ่มผิดเริ่มพลาดขึ้นมา ถ้าเราไปใช้คำพูดอะไรแรงๆกับแก แทนที่จะดีมันจะกลายเป็นซ้ำเติมนะลูกนะ ประคองน้องให้ดีเพราะน้องเป็นผู้หญิง ถ้าเป็นน้องผู้ชายแล้วก็อาจจะเตือนกันแรงๆได้ แต่น้องผู้หญิง ไม่ใช่นะ อย่าเอามาตรฐานตัวเองซึ่งเป็นผู้ชายไปวัด ถ้าเราช่วยกันประคับประคองอย่างนี้ เข้าใจกันอย่างนี้ให้กำลังอกกำลังใจกันอย่างนี้ ไปได้คุณ เพราะอย่างน้อยคุณแม่ยังอยู่ แล้วก็คุณ อย่าลืม ทั้งพี่ทั้งน้องก่อนจะนอนกราบเท้าคุณแม่ขอพรทุกคืนด้วยนะความเป็นมงคลจะเกิดกับคุณและน้อง ตลอดไป
ค่ะคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้นเป็นคำสอนที่ทรงคุณค่าเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ดังนั้นพวกเราทุกคนควรที่จะช่วยกันขยายจานดาวธรรม เพื่อที่จะให้ผู้คนในสังคมของเราได้รับฟังธรรมะดีๆแบบนี้กันให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะ และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้น การทำหน้าที่ขยายจานดาวธรรม จะเป็นบุญใหญ่ที่ติดตัวเราไปข้ามภพข้ามชาติทีเดียวค่ะ สำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงอีกแล้วนะคะ เหมือนเช่นเคยค่ะ ขอเชิญท่านผู้ชมทุกท่าน ร่วมส่งคำถามของท่านเข้ามาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอในขณะนี้นะคะ และกลับมาพบกับรายการหลวงพ่อตอบปัญหาได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันสีปางบุญแต่ง ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ชมทั่วโลกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ